สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับในวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกันฝึกการอ่านไพ่ยิปซีนะครับโดยการฝึกอ่านจากคำถามนะครับเป็นคำถามเชิงปลายเปิดนะครับบางคนนะครับที่กำลังฝึกฝนการดูไพ่อยู่นะครับก็จะมีปัญหาว่าอาจจะทำนายได้ไม่ได้ว่าพอเปิดไพ่มาแล้วอาจจะอ่านว่ายังไงนะครับนั่นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเรายังไม่ชินกับหน้าไพ่ เรายังไม่เข้าใจคำถามนะครับการตั้งคำถามในการดูไพ่ยิปซีนะครับจะต้องมีคำถามที่ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะให้เราเข้าใจคำถามก่อนถึงจะตอบ คำถามได้นะครับถ้าคำถามมีคุณภาพคำตอบที่ได้ก็จะมีคุณภาพและก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับตัวเราหรือว่าคนที่มาดูดวงกับเราได้นะครับวันนี้ผมจึงได้รวบรวมคำถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สุขภาพนะครับเป็นคำถามเชิงปลายเปิดนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ฝึกฝนการตอบคำถามนะครับหรือว่าเวลาลูกค้าตั้งคำถามมาแล้วก็สามารถที่จะแปลงมาเป็นคำถามแบบนี้นะครับเพื่อสื่อสารกับไพ่ได้นะครับ สำหรับวิธีการนะครับคือหนึ่งคำถามต่อไพ่หนึ่งใบนะครับเราเปิดไพ่หลายใบก็จะสับสนนะครับตอนแรกให้เราฝึกจากหนึ่งคำถามต่อไพ่หนึ่งใบไปก่อนนะครับจนเกิดความชำนาญค่อยใช้ไพ่หลายๆใบนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องการงานก่อนนะครับความสามารถในการทำงานของเขาเป็นอย่างไรเขาชอบงานนี้ขนาดไหนศักยภาพของเธอที่จะรับทำโปรเจกต์นี้เป็นอย่างไรจะทำอย่างไรให้โปรเจกต์นี้ถูกใจ ซี อี โอ ความมั่นคงของบริษัทนี้เป็นอย่างไร จะทำอย่างไรให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานผลลัพธ์การสัมภาษณ์งานจะเป็นอย่างไรถ้าย้ายงานคุณภาพชีวิตจะเป็นอย่างไรถ้ายังทำงานอยู่ที่เดิมคุณภาพชีวิตจะเป็นอย่างไรจะเริ่มต้นทำอย่างไรถ้าอยากออกมาเป็นนายตัวเอง ถ้าออกมาขายของควบคู่กับงานประจำชีวิตจะเป็นอย่างไรทำอย่างไรให้สามารถเรียนรู้จากบริษัทนี้ได้มากที่สุดมีความรู้จากงานประจำอะไรบ้างที่จะนำมาต่อยอดการเป็นนายตัวเองควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่จะมีอาชีพตามต้องการถ้าทำอาชีพขายตรงชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรมาที่เรื่องการเงินนะครับควรทำอย่างไรให้มีเงินเก็บศักยภาพการหาเงินของเขาเป็นอย่างไรฐานะทางการเงินของเธอเป็นอย่างไรเพราะอะไรลูกหนี้ถึงไม่ยอมใช้หนี้อยากลงทุนในตลาดหุ้นควรเริ่มต้นอย่างไร นิสัยการใช้เงินของเธอเป็นอย่างไร นิสัยการออมของเขาเป็นอย่างไรควรเริ่มต้นอย่างไรหากเกษียณอายุตั้งแต่ยังน้อยนะครับเขาหมดเงินไปกับอะไรมากที่สุด ความรู้ทางการเงินของเขาเป็นอย่างไรศักยภาพในการผ่อนคอนโดเป็นอย่างไร ความสามารถของเขาในการซื้อบ้านเป็นอย่างไร ต่อไปเรื่องความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกอย่างไรกับเธอจะทำอย่างไรให้เจ้านายคนรักประทับใจเพราะอะไรถึงไม่มีใครมาจีบสักทีควรทำอย่างไรถ้าอยากเลิกเป็นโสดควรทำอย่างไรให้มีความรักหวานชื่นทุกวันเธอโมโหเราด้วยเรื่องอะไรจะทำอย่างไรให้เธอหายโกรธ เขาชอบเซ็กแบบไหนนิสัยที่เป็นข้อดีของเขาคืออะไรควรทำอย่างไรเพื่อลืมเธอ ทำอย่างไรเพื่อให้พ่อแม่มีความสุข ควรเริ่มต้นจีบเขาอย่างไร แมวที่เลี้ยงไว้ตอนนี้รู้สึกอย่างไร ถ้ายอมรับผิดเรื่องทำแจกันแตกจะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไรให้อยู่กับเพื่อนร่วมงานได้อย่างไม่มีปัญหา ต่อไปเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพของเธอเป็นอย่างไร จะทำอย่างไรให้อาการปวดเข่าดีขึ้น ถ้าอยากเลิกบุหรี่ควรเริ่มต้นอย่างไร สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะคืออะไร การเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจังชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้าเลิกกินขนมจุกจิก สุขภาพจะเป็นอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะนอนหลับสนิท ชอบหิวตอนกลางคืนควรแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีใด นะครับ นี่คือตัวอย่างคำถามในหัวข้อต่างๆ ที่เราสามารถนำใจไปฝึกฝนกับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะครับ หรือไพ่ป๊อกไพ่อื่นๆก็แล้วแต่นะครับ เพียงแค่เราตั้งคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถาม เปิดไพ่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ดูหน้าไพ่ว่าตอบคำถามออกมาให้ตรงกับคำถามที่ถามนะครับ แค่นี้เองนะครับ ลองนำไปฝึกฝนกันบ้างนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี